ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านนั้นๆพระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมา กับข้าพระพุทธเจ้าอย่างนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย คนเรานี้ ก็ต่างจิตต่างใจ ต่างเวรต่างกรรม ต่างการกระทำ ต่างความคิด ต่างความชอบ ที่แตกต่างกันไป ที่ไม่เหมือนกัน พระยาธรรมเอ๋ย น้ำชาร้อนๆหนึ่งแก้ว ถ้าคนไหนที่ชอบกิน ก็ว่าอร่อยดี กินแล้ว รู้สึกดี สดชื่น ในจิตใจ ร่างกายก็อบอุ่น คนไหน ที่ไม่ชอบกิน ก็จะไม่กินเลย กินเข้าไปก็ฝืนเต็มที่ กินแล้วก็รู้สึกไม่สบายตัว กินไป ก็เท่านั้นแหละ จึงบอกว่า น้ำชาไม่ดีไม่อร่อย ไม่น่ากิน คนที่ชอบก็บอกน่ากิน อยากกิน คนที่ไม่ชอบก็บอกว่าไม่น่ากิน ไม่อยากกิน เป็นเช่นนั้นไป น้ำเย็นหนึ่งแก้ว บุคคลผู้ที่ชอบกินน้ำเย็น พอกินเข้าไปแล้ว ก็บอกว่าเย็นชื่นใจจริงๆ ทั้งที่ก็เป็น น้ำเปล่าเฉยๆนี่แหละ แต่คนที่ไม่ชอบกินน้ำเย็น กินเข้าไป ก็บอกว่าเย็นเหลือเกิน กินแล้วไม่สบายตัว ต้องกินน้ำอุ่นๆ ถึงจะทำให้ร่างกายอบอุ่นและสบายตัว ความชอบนั้น ก็แตกต่างกัน ทั้งที่ก็เป็นแค่น้ำเย็นกับน้ำอุ่น ก็เป็นแค่น้ำเหมือนกันนี่แหละ ลูกเอ๋ย ชีวิตของคนเรานั้น ก็เป็นเช่นนั้นแหละลูก เราชอบแบบไหน เราก็ว่าแบบนั้นดี เขาชอบแบบไหน เขาก็ว่าแบบนั้นแหละดี ต่างคน ก็เลยต่างทำ เหมือนที่ตนชอบ สรุปแล้ว ก็เลยไม่เหมือนกัน พอไม่เหมือนกัน ก็เลยถกเถียงกัน คนหนึ่งก็บอกว่าของฉันถูก อีกคนหนึ่งก็บอกว่าของฉันก็ถูก ก็เลยกลับกลายเป็นสิ่งที่ ไม่รู้ว่าตกลงใครถูกกันแน่ ลูกเอ๋ย คนเรานั้น มีสิ่ง ที่ไม่เหมือนกันแม้แต่ร่างกาย ร่างกายบางคน ต้องรับน้ำอุ่น ร่างกายบางคน รับน้ำเย็น จึงจะรู้สึกสบายในตัว เรานั้น ไม่เหมือนกัน เปรียบเสมือนธรรมะ คำสั่งสอน แนวการปฏิบัติ ก็เหมือนกันลูกเอ๋ย บางคน ก็ชอบในรูปแบบ อีกอย่างหนึ่ง บางคน ก็ชอบไปอีกแบบหนึ่ง ก็เลยเกิดการถกเถียงว่า สายธรรมนั้นไม่ดีหรอก สายธรรมนี้แหละดี บางคน ก็ถกเถียงว่าหลวงปู่องค์นั้นสอนไม่ถูกหรอก องค์นี้แหละดีสอนถูก เพราะว่ามันตรงกับนิสัยของตนเอง ตรงกับเชื้อกิเลสที่ตนมีอยู่ ฟังแล้วก็รู้สึกว่า ลื่นหู ช่วยให้ตนสบายใจ ช่วยให้ตนขัดเกลากิเลสได้ขึ้นมาบ้าง แต่ไม่ใช่เพราะว่าหลวงปู่องค์นั้นดีองค์นี้ไม่ดี ถ้าเทียบกันมาแล้ว มันก็น้ำเหมือนกันนั่นแหละ เพียงแต่มันจะอุ่นหรือร้อนแค่นั้นเอง แต่เรานี่แหละลูก มัวแต่ไปแบ่งแยก ว่าสายนั้นดีสายนี้ไม่ดีอยู่อย่างนั้นเอง ลูกเอ๋ย การปฏิบัติบำเพ็ญตน จนเข้าถึงพระนิพพานนั้น ก็เหมือนกัน มีเส้นทางการเดินมา ที่แตกต่างกัน บางดวงจิต เขาต้องบำเพ็ญอย่างหนัก ต้องเดินธุดงค์เป็นสิบสิบปี ต้องนั่งกรรมฐาน ไม่ไปไหน เป็นเวลานานแสนนาน จึงจะสามารถดับเชื้อไปสู่นิพพานได้ บางดวงจิต ก็อยู่กับผู้คนนี่แหละ คลุกอยู่กับเชื้อนี่แหละ แต่บำเพ็ญในตนอยู่สม่ำเสมอ เรียนรู้อยู่กับเชื้อนั้นอยู่ตลอดเวลา จนจิตของตนก็สำเร็จได้ทั้งที่อยู่กับคนนี่แหละ สายทางการเดินทาง ก็ไม่เหมือนกัน เป็นธรรมดา เพราะเชื้อของเราที่มาต่างกัน บุญและบาปที่สร้างไว้ก็ไม่เหมือนกัน เราก็เลยต้องเดินตามทาง ที่เราได้เคยได้สร้างได้ทำมาทั้งดีและไม่ดีนั้น จึงไม่เหมือนกัน ฉะนั้นลูกเอ๋ย บุคคลผู้ใดก็ตาม ที่ปรารถนาจะบำเพ็ญจนถึงความพ้นทุกข์ อย่ามัวแต่ไปเพ่งโทษผู้อื่นเลยลูก ว่าสายนั้นดีสายนี้ไม่ดี สายนี้ดีสายนู้นไม่ดี อย่าทำแบบนั้นเลยลูก เพราะทุกคนเขามีเหตุของเขา มีสิ่งที่เขานั้นต้องทำต้องเป็นไปตามกรรมของเขา เราอย่าไปเพ่งใคร อย่าไปเปรียบเทียบใคร ถ้าเกิดว่าเรายังทำอย่างนั้นอยู่ มันก็ติดที่จิตเรานี่แหละ เหมือนคนสองคน ที่เถียงกันว่า น้ำชาอร่อยกับไม่อร่อย เถียงกันอยู่อย่างนั้น ปมปัญหามันอยู่ตรงไหนลูก มันไม่ได้อยู่ที่น้ำชา แต่มันอยู่ที่ สองคนที่เถียงกันนั่นแหละ ถ้าหยุดเถียงล่ะลูก ปัญหานั้นก็หมดไป เหมือนกัน กับการถกเถียงกันว่า น้ำเย็นอร่อย หรือว่าน้ำร้อนอร่อย มัวแต่เถียงกันอยู่นั่นแหละลูก ทั้งที่ก็เป็นน้ำเหมือนกัน ปัญหาไม่ได้อยู่ที่น้ำเลย อยู่ที่บุคคลที่เถียงกันนั่นแหละลูก ถ้ามันเลิกเถียงกันซะ แล้วปัญหามันจะมีได้ยังไง ลูกเอ๋ย ธรรมะพระธรรมคำสั่งสอน แนวการปฏิบัตินั้นก็เหมือนกัน ไอ้คนไหนที่มัวแต่ไปเพ่งคนนั้นว่าเป็นอย่างนั้น คนนี้ว่าเป็นอย่างนี้ นั่นแหละลูก ปัญหาอยู่ที่ตัวของบุคคลผู้นั้นนั่นแหละ ไม่ได้อยู่ที่สายธรรมนั้น ไม่ได้อยู่ที่หลวงปู่องค์นู้นองค์นั้น หรืออยู่ที่พระธรรมคำสอน อยู่ที่พระพุทธศาสนา ไม่ได้อยู่ในที่เหล่านั้นเลย อยู่ในที่ของตัวบุคคลผู้นั้นแหละลูก ที่ปรับจิตของตนไม่ดี เลยยังมีทิฏฐิ มีความเห็น ที่เป็นของเราของเขา ยังเกิดทิฏฐิถกเถียงกัน ยังไม่ยอมเข้าใจและปล่อยวางตามธรรมชาติว่า สรรพสิ่งทั้งหลายไม่มีทางเหมือนกัน ทุกคนเราสร้างกรรมมาแตกต่างกัน แต่ละสายแต่ละเส้นที่เดินนั้นเขาต้องมีเหตุผลของเขา จะทำยังไงก็ได้ขอให้เป็นการทำความดี เดินทางสายกลาง ทำความดีเพื่อดับการเกิด ก็ย่อมถูกต้องดีแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าของฉันถูกของเขาถูก บุคคลผู้นั้นแหละลูกที่ไม่ยอมบรรเพ็ญตนจนเข้าใจ เข้าถึงและปล่อยวางในสิ่งนี้ จึงมัวแต่ยึดถือสิ่งที่ตนรู้สิ่งที่มันตรงกับ ความชอบของตนเอง ว่าถูกต้องที่สุด จึงทำให้เกิดปัญหาถกเถียง จึงทำให้เกิดปัญหาในธรรมคำสอนขึ้นมา ลูกเอ๋ย ฉะนั้นเราควรดูที่ตัวของเรา ว่าเราล่ะ เดินมาในทางไหน เราสร้างกรรมมาในรูปแบบใด เรานี้มีเชื้อของความรักโลภโกรธหลง มากน้อยเพียงใด เรานั้นโลภมากอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเรายังโลภมากอยู่ เราต้องไปศึกษาวิธีของการดับความโลภ ว่าต้องทำยังไง ถ้าเกิดว่าเรายังรักมากอยู่ เราก็ต้องไปศึกษาวิธีของการดับความรักมากของเรานั้นให้ได้ ต้องศึกษาวิธีการดับเชื้อของความรักว่าดับยังไง แล้วประพฤติปฏิบัติตาม ความโกรธความหลงก็เหมือนกัน เราต้องดูว่าตอนนี้เรามีเชื้อเหล่านี้มาก เราต้องดับเชื้อเหล่านี้ด้วยวิธีใด ไม่ใช่ไปดูว่าคนนั้นดีคนนั้นไม่ดี ลูกเอ๋ย การเดินทางของแต่ละบุคคล ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เราไปดูของคนนั้นคนนี้เขา เลยทำให้เราสับสน เลยไม่รู้ว่าของตัวเองต้องเดินยังไง เลยไม่รู้จักเดินและเป๋อยู่อย่างนั้น เลยไปไม่ถึงสักที หลวงปู่ สององค์ องค์ที่หนึ่งกับองค์ที่สอง ท่านก็เป็นพระอรหันต์แล้วเหมือนกัน เพียงแต่การปฏิบัติ มาคนละแนว องค์ละแนว องค์หนึ่งนั้น ท่านเดินมาแบบนิ่มนวล พูดจาก็นิ่มนวล ปฏิบัติก็นิ่มนวล แต่ก็ถึงนิพพาน ตามจริต ตาม เชื้อของกิเลสที่ท่านมีมา ตามวาระกรรมที่ท่านสร้างมา จนท่านก็เข้าถึงพระนิพพานอีกองค์หนึ่ง ท่านเป็นผู้ที่พูดแข็ง ปฏิบัติแบบแข็งแกร่ง เหนื่อยหนักในการฝึกฝน แต่ท่านก็ทำตาม จริตของท่านเชื้อของกิเลสที่ท่านมี ทำตาม วาระกรรมที่ทำเอาไว้ ต้องเดินในแบบนั้นจึงดับได้ จนถึงความเป็น พระอรหันต์เหมือนกัน สรุปและหลวงปู่ทั้งสององค์ ก็อรหันต์เหมือนกัน แต่ ลูกศิษย์ลูกหลานบริวาร ถกเถียงกันอยู่นั่นแหละ ว่าองค์นู้นดีองค์นี้ไม่ดี องค์นี้ดีองค์นู้นไม่ดี ถกเถียงกันอยู่อย่างนั้น ทั้งที่หลวงปู่ท่านก็อรหันต์ทั้งคู่ อรหันต์ก็ยังไม่ดีอีก เป็นยังไงล่ะลูก ตัวเรานี่แหละที่ไม่ดี ท่านดับการเกิดได้แล้ว ท่านไปไกลแล้ว แต่เราก็ยังถกเถียงกันอยู่อย่างนั้น ท้ายที่สุด เลยได้แต่บาปได้แต่กรรม เลยไม่ไปไหนเลย เพราะว่าเราไม่ทำที่ตัวของเรา ลูกเอ๋ย คนเรานั้นมีเชื้อของกิเลสที่หนักเบาในแต่ละอย่างในตัวตนที่ต่างกัน มีกรรมที่สร้างดีและชั่วมาต่างกัน ก็เลยต้องปฏิบัติในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป แต่ไม่ใช่คนหนึ่งถูกคนหนึ่งผิด ไม่ใช่อย่างนั้นลูกเอ๋ย จงมองให้เห็นความเป็นธรรมดา แล้วเหล่านั้นจงปฏิบัติที่ตัวของเราให้ดีเสียก่อน ถ้าเกิดว่าเรายังเพ่งตรงนั้นเทียบตรงนี้อยู่ แปลว่าเรายังไม่ดี เราต้องปฏิบัติให้ดี ถ้าเกิดว่าเรายังมองไม่เห็นความเป็นธรรมดาของธรรมชาติเหล่านี้ แปลว่าจิตของเรายังตกต่ำอยู่ เราต้องประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญดึงจิตของเราให้สูงขึ้นให้ได้ ให้เห็นความเป็นธรรมดาให้ได้ เราจึงจะเป็นผู้รู้อย่างแท้จริง และผู้ที่รู้อย่างแท้จริง เขาก็จะไม่ยุ่งกับเรื่องของชาวบ้านหรอกลูก เขาก็จะเอาตัวเอาตนนี่แหละ ให้พ้นฝั่งให้ได้ลูกเอ๋ย จงประพฤติปฏิบัติแต่เฉพาะตน เพราะเรื่องของตนตนยังไม่รู้ จะรู้เรื่องของบุคคลผู้อื่นได้อย่างไรเล่า ตนนั้นยังต้องปฏิบัติอยู่ แล้วทำไมถึงเอาเวลาไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นอย่างนั้นเล่า ลูกเอ๋ย โลกใบนี้ วัฏสงสารนี้ ก็เป็นเช่นนี้อย่างนี้เองลูก และธรรมะก็อยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง เพียงแต่ว่าเราจะมองเห็นมันหรือเปล่า ธรรมะอยู่ในน้ำชาแก้วหนึ่งก็มี ธรรมะอยู่ในน้ำเปล่าแค่แก้วเดียวก็มี น้ำแก้วเดียวเท่านั้นแหละลูก ขยายใจความเป็นธรรมะได้มากมาย ถ้าเราฝึกฝนจิตของตน ให้สว่างให้เข้าใจรู้แจ้งแล้ว และเรา ก็จะเห็นธรรมะอยู่ในความแตกต่าง ระหว่างเขากับเรา ระหว่างการเดินทางของบุคคลผู้อื่นกับการเดินทางของเรา เห็นธรรมะ ที่เป็นธรรมดาของมัน เราจะไม่ถกเถียงกับใคร อีกต่อไป ลูกเอ๋ย บุคคลผู้ที่เป็น พุทธศาสนาทุกๆคน เหตุที่ต้องถกเถียงกันเพราะจิตตนยังไม่ดี ถ้าเกิดว่าเรา จะทำให้ดีต้องทำที่ตัวของเรา อย่ามัวแต่ไปถกเถียง กับบุคคลผู้อื่นเลย และทำดูเหมือนว่า พระพุทธศาสนานั้นจะมีปัญหา ทำเป็นเหมือนว่านักบวชเรานี้จะมีปัญหา แต่ในความเป็นจริงปัญหาไม่อยู่ใน พระพุทธศาสนาเลย ปัญหาไม่อยู่ในแนวการปฏิบัติหรืออยู่ใน นักบวชเลย แต่อยู่กับบุคคลผู้นั้นต่างหาก ที่มัวแต่เอาทิฏฐิ มัวแต่เอา ความเป็นตัวเป็นตนนั้นมันโต้เถียงกัน ไม่ยอมมองให้เห็นความเป็นจริง เรื่องของเขาลูกเอ๋ย ต่างคนต่างมาที่นี่ เพื่อทำหน้าที่ของตนเองเขาก็มาทำหน้าที่ของเขา ตามธุระของเขาที่เขาจะมา ไอเราก็มาทำหน้าที่ของเราบนโลกนี้ ตามธุระของเรา ธุระของเรากับธุระของเขาไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ของเขาไม่ดีหรือของเราไม่ดี ของใครดีกว่าใครหรอกลูก แต่ต่างก็มาทำธุระของตนเอง เราต้องดูเราว่าเรามาทำอะไร และทำธุระของเราให้เสร็จก่อนเวลาจะหมด นั่นแหละลูกจึงจะเป็นผู้ไม่โง่ จึงจะเป็นผู้ไม่หลง ไม่ยึดไม่ติดไม่เบียดเบียนผู้อื่น จึงจะเป็นผู้รู้แจ้งและสำเร็จธรรมได้ลูกเอ๋ย
สาธุ